โยสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TRICKING The Series ครับผม เราไม่ได้เจอกันนานกันนะครับ ตุ้ยกับซีรีส์นี้นะฮะ ลิ้นพันถุย ก็มันเป็นซีรีส์ที่ผมคิดว่าผมจะทำเป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วสำหรับการสอนตีลังกานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดแล้วก็ทุกอย่างอีกทีหนึ่งหลังจากจบซีรีส์นี้นะครับผมก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมจะทำแล้วนะครับ ใครที่จะให้ผมสอนท่าอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องขอมาแล้วนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ผมจะไม่รับแล้วนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ทำที่ทุกคนขอมาทั้งหมดนะฮะให้จบพอจบตรงนี้ก็ปิ้วไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกแผนการอีกทีหนึ่งเนาะโอเคกลับเข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนกับท่าที่มีชื่อว่าท่า Wrap Full นะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือ Cart Wheel Wrap Full Twist นะครับก็เป็นท่าที่ถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานของท่า Rise นะครับไม่มีพื้นฐานของท่า Cart Wheel นะครับไม่มีพื้นฐานของท่า Full Twist นะครับมึงกลับไปทำทุกอย่างที่มันเป็น basic ให้หมดก่อนนะฮะพอทำทุกอย่างจนเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาทำท่านี้นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปฝึกตรงไหนกดที่รูปตัว i ครับผมเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับมาเข้าสู่ tutorial กันนะครับผมมีวิธี สาม วิธีหลักๆนะครับง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ฝึกเรียบร้อยแล้ว ผมจะไม่ฝึกให้ beginner นะครับใครที่เก่งแล้วก็มาได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับท่านี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับท่า full twist นะครับแต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับเพราะว่า full twist เนี่ยเป็นท่าที่เราโดดสองขาใช่ไหมแต่ท่า wrap full ก็คือท่าที่เราลงด้วยขาข้างเดียว แล้วก็ขึ้นด้วยขาข้างเดียวนะครับแต่เวลาเราเอ่อ landing เนี่ยหรือว่าเรารับรอบเนี่ยก็คือลงด้วยขาสองข้างนั่นแหละหรือว่าจะลงข้างเดียวก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่นะฮะซึ่งรอบของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ full twist นะครับ full twist คือเรายืน cartwheel มาเรียบร้อยแล้วเราจะหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราหมุนเกลียวปุ๊บฟิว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 อ่า อย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะหันหน้ากลับมาทางเดิม พอเป็น wrap full เนี่ย อาจจะไม่ได้เต็มรอบเหมือนกับ full twist ครับ เวลาเราทำเนี่ย เราลงด้วยขาข้างเดียวเสร็จแล้วใช่ไหม หน้าเราเนี่ยมันจะหันข้างอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วก็มันจะเหวี่ยงขานะครับ เหวี่ยงขาด้านหลังเพื่อไม่ให้เท้าซ้ายนะครับสำหรับใครที่ twist ข้างซ้ายนะครับ หรือว่าเกลียวข้างซ้ายเท้ามันจะผ่านพื้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็หันหน้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นกึ่งกึ่ง full twist นะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ท่านี้สวยกว่าท่า full twist นะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ คือมันจะผ่านพื้นไปนะครับ โดยที่ขาซ้ายจะไม่แตะพื้นนะครับ แล้วขาขวายังอยู่นะ พอเราหันหน้ามาทางนี้ใช่ไหมปุ๊บ จากปกติมาอย่างนี้ เราหันหน้ามาทางนี้ปุ๊บ ให้เราเนี่ยบิด full twist ให้เต็มรอบเลยครับ ชกลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุน นึกถึงตอนที่เราทำ raise นะครับ raise เนี่ยเวลาเราทำปึ๊กอย่างนี้ใช่ไหม เราจะฉีกขาใช่ไหมครับ โดยเอาขาซ้ายลงก่อนแล้วขาขวาตาม ซึ่งรอบนี้ให้นึกถึง raise บวกกับ full twist นะครับ คือยกขาซ้ายขึ้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้กอดอก เสร็จแล้วก็แทนที่จะเป็นฉีกขาซ้ายเตะขึ้น แล้วก็ตามด้วยขาขวาให้ทั้งสองข้างเนี่ยชิดติดกันนะครับ พอเหวี่ยงขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมครับกลางอากาศให้ดึงขาขวาเข้ามาชิดติดกับขาซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนเกลียว พอเกลียวเสร็จปุ๊บให้ลงพร้อมกันสองขา หรือว่าจะลงทีละขาก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ วิธีที่จะฝึกเนี่ยท่านี้นี่ผมรู้สึกว่าเอามาฝึกร่วมกับ cartwheel อย่างที่บอกครับมันง่ายนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเพิ่มรอบได้ง่าย แต่ถ้าใครที่ที่นะคิดว่าไม่สามารถที่จะทำแค่ cartwheel แล้วก็ต่อไป wrap full twist ได้เนี่ยให้ลองหมุนตัวรอบหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยง เสร็จแล้วให้ทำเป็น cartwheel นะครับแล้วก็ทำเป็น wrap มันก็จะทำให้รอบเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็หมุนได้เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับซึ่งท่านี้ง่ายมากนะครับง่ายมากจริงๆสำหรับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่า cart full นะครับ cart full เนี่ยมันเต็มรอบกว่าแล้วมันดูยากกว่านะครับแล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงเยอะกว่านะฮะส่วนท่านี้เนี่ยจะง่ายกว่า แต่เวลาเรา landing มันจะเจ็บข้อเท้าหรือว่าหัวเข่าเยอะกว่านะฮะซึ่งผมมี progression ให้นะครับช่วงแรกนะครับให้ฝึกแบบทำ cartwheel มาก่อน เสร็จแล้วก็ลงขาเดียวนะครับแล้วก็ลองทำหมุนตัวนิดนิดหน่อยๆด้วยขาข้างขวาข้างเดียวนะครับพอเราเริ่มชินกับการหมุนตัวแบบนั้นแล้วปุ๊บให้เราเนี่ยแบบว่า cartwheel มาปุ๊บแล้วก็ดีดด้วยขาข้างขวานะครับแล้วก็กระโดดขึ้นด้วยขาข้างขวาข้างเดียวนะครับหมุนตัวเฉยๆครับผมมีภาพเก่าๆที่ผมเคยทำมาให้ดูนะฮะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านั้นพอมาถึงขั้นตอนที่สามเนี่ยผมก็คือทำใจแล้วก็คือใส่ไปเลยนะครับทำใจแล้วใส่เลยจริงๆ คือท่านี้นี่ถ้าใครที่ทำ full twist ได้ก็สามารถทำได้ง่ายมากนะครับทำใจแล้วใส่ไปเลยครับท่านี้ไม่ยากเราจะไปคิดว่ามันยากไม่ได้ครับเราต้องคิดว่ามันง่ายเราทำได้ครับพอเราคิดว่าทำได้ใส่ไปเลยครับแต่ใส่ไปอย่าใส่แบบไร้สติแล้วก็ไร้เทคนิคครับเทคนิคคือใส่ให้เต็มแรงนะครับโดดให้ถูกต้องเหมือน full twist นะครับอย่าไปใส่แบบว่าลงพื้นต่ำๆนะฮะเดี๋ยวมันจะเหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับคือเอาเข่าลงนะฮะหรือไม่ก็อาจจะลงไม่เต็มรอบนะครับแล้วแบบมันก็เข่ามันก็แทกพื้นปึ๊กอย่างเงี้ยถามว่าเจ็บไหมมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ยังแบบมันมามาไม่เต็มรอบเพราะว่าเราใส่ไม่เต็มแรงนะครับหรือว่าขึ้นไม่ถูกจังหวะนะฮะเราต้องหาจังหวะของตัวเองนะครับพอเราทำได้สัก สี่ห้ารอบเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ติดครับมันมันติดง่ายมากเลยท่า wrap full เนี่ยพอเราทำได้มันก็ทำได้เรื่อยๆเลยครับบางคนติดท่านี้จน แทบจะไม่อยากทำ full twist ด้วยซ้ำนะครับ อย่าง Barry Payne นะครับรู้จักไหมอ่าตอนนี้เขาย้ายไปเล่น freerunning แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าเวลาเขาจะทำเกลียวเนี่ยเขาก็ยังทำ wrap full เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คือมันมันง่ายกว่าไง เพราะว่ามันขึ้นรอบได้ง่ายกว่า ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับท่า wrap full นะครับใครที่มีเทคนิคอะไรใครที่มีเทคนิคแบบไหนนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้นี้ได้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า wrap full อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย